มาดูคู่รองสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของทบนะครับน้องเอ็มกับน้องบิว ทบนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับ ทีมงานของขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์นะครับทางด้านของพี่นกกับน้องก้องบุรีรัมย์นะครับในเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีสไตล์นะครับคนนี้ชิงอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับเกมอยู่ที่ สิบสาม แต้มไม่มีเดียวนะครับโอ้โหสกอร์แรกมาแล้วนะครับเป็นฝั่งที่หันหลังทีมงานจากทบขยับแต้มขึ้นนำเป็นหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ขุนโจรมวยป่าก็มาในเหลี่ยมฟรีตายสองเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมแรกนะครับเจอกับทางด้านของน้องฟอร์มกับน้องอูทบนะครับเป็นทางด้านของทีมงานทหารบกนะครับเอาชนะไปได้ในเหลี่ยมแรกนะครับ
ฝากหน่อยเด้อ
โอเคครับ หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวผมว่าซีเรียส
นี่นี่ มาได้ปะ
กดมองไหนได้
ออกเปรียบส่ง
นี่อะไรเข้ากลางนี่ก็ได้
ถามมันเลย
เออ โอเค
เอานะฮะเพื่อนๆเพจตะกร้อไฟเตอร์ของพิชิตผู้พานกับ
พร้อม
ตะกร้อสายเถื่อนของโปโฟ
ศูนย์ หนึ่ง
มิตรภาพของเกมกีฬาฮะนำเพื่อนๆสู่สนามหนองบัวอาคาเดมี่ครับ กับคู่ในรายการคู่นี้
แต่
เป็นรองคู่เอกในรายการนะวันคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามหนองบัวอาคาเดมี่อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงว่าเอ๊ะบ้านฝางอยู่ตรงไหนของขอนแก่นอยู่ติดตัวอำเภอเมืองฮะอยู่ฝั่งโซนสนามบินมุ่งหน้ามาทางหนองเรืออำเภอชุมแพนะครับ
พร้อมครับ
เกมเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ เสียนกกับครูก้องเจอกับน้องเอ็มน้อยและน้องบิวในสังกัดทบส่งเข้ามาประกวดนะครับ
พร้อม
สกอร์เท่ากัน
พร้อมครับ หนึ่ง เท่า
ชิงเท่าไหร่ครับชิงอยู่ที่ หกหมื่น บาทฝั่งละ สามหมื่น นะครับสำหรับตะกร้อคนนี้นะครับ
เปลี่ยนส่ง
คู่เอกนี่ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับชิงอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับเป็นฝั่งของสังกัดทบเอาชนะไปได้นะครับคู่นี้เป็นคู่รองนะครับชิงอยู่ที่ หกหมื่น นะครับ ขุนโจรเจอกับทบเหมือนเดิมนะครับ นี่เราสัญจรมาที่สนามหนองบัวอะคาเดมี่นะครับอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ
พร้อม หนึ่งเท่า
แต้มหนึ่งเท่านะครับออกเกมเสิร์ฟโดยน้องบิวนะครับ หลังเท้านะฮะกี่ไปหาน้องก้อง พี่นกหงายเลขสี่เข้ามาสวยนะครับ โอ้โหหนักแรงนะครับไม่รู้ว่าจะหลบทันไหมเกมเข้าทำของน้องก้องนะครับครูก้องบุรีรัมย์นะครับ
เปลี่ยนส่ง
แต้มหนึ่งเท่านะครับขุนโจรได้เสิร์ฟโดยพี่นกนะครับ ท็อปสปินมาทัดหัวเน็ตลูกนี้เฉลบลำตัวเสียเป็นแต้มนี่นะครับลูกเสิร์ฟที่หนักหน่วง
ส่งได้แต้ม
หนักหน่วงรุนแรงแล้วก็ มาเลียดเน็ตด้วยนะครับ
สอง หนึ่ง
แต้มสองต่อหนึ่งขุนโจรขึ้นนำนะครับ ฝันยอดนะครับ ตรงนี้เอ็มไหลเข้าไปน้องบิวกดไม่เหลือนะครับ
นะครับ
ถ้าพูดถึงตะกร้อนะครับสายชิงเงินรางวัลในฝั่งโน้นนะครับ
สอง
ติบ่อยนะครับแล้วก็เก๋าเกมกว่านะครับ แต้มนะครับ หนึ่งต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของน้องบิวโอ้โห เสิร์ฟดีทีเดียวนะครับหลังเท้าหนักแรงนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นสองเท่านะครับ
สอง เท่า
แต้มสองเท่านะครับ บิวนะครับเสิร์ฟเจาะช่องกลางหน้าซ้ายพี่นกยังอยู่นะครับไหลเข้ามาลูกนี้ครูก้องเตะไม่เหลือนะครับ
เปลี่ยนส่ง สอง เท่า
แต้มยังอยู่ที่สองต่อสองนะครับ พี่นกนะครับตัดหย่อนมานะครับน้องเอ็มนะครับไหลเข้าไป เตะไม่เหลือนะครับ
เปลี่ยนส่ง
คู่เอกนี่รู้สึกว่าจะจบเกมเร็วนะครับเพราะว่าทางด้านของน้องฟอร์มนี่ มีอาวุธเกมเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีแม่นยำนะครับ ทำให้ เกมรับของฝั่งบุรีรัมย์ขุนโจรมวยป่านี่ถึงกับป่วนเลยทีเดียวนะครับ
สอง
มาดูคู่รองบ้างนะครับแต้มยังอยู่ที่สองต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของน้องบิวนะครับ หลังเท้านะฮะจี้ไปหาพี่นก รับไหลมาคู่ก้อง เอาเตะติดตาข่ายโอ้โหนะครับ เตะไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางทบขยับขึ้นนำเป็นสามต่อสองนะครับ
สาม สอง
แต้มนะครับสามต่อสองทบขึ้นนำอยู่นะครับ บิวนะครับเสิร์ฟทัดหัวเน็ตไปโอ้โหเป็นแต้มนะครับ อืมหมดสิทธิ์รับจริงๆนะครับเพราะว่าลูกมันไปทัดหัวเน็ตฉลับนะครับ น้ำหนักมันก็พุ่งแรงด้วยนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นสี่ต่อสองแล้วนะครับ แอดมินเสียงหล่อจังอืมนะครับถ้าอยู่ใกล้นี่
นะครับสี่ สอง
มีติปให้แล้วนะครับ แต้มสี่ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของทบนะครับ น้องบิวนะครับเสิร์ฟจ่อไปเสิร์ฟเอสนะครับโอ้ยลงหัวมุมเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อสองนะครับ
ห้า สอง
แต้มห้าต่อสองนะครับ ช่องกลางนะครับหน้าสายยังอยู่กูก้องต้องลากเล่นเองนะครับเตะ เตะดีนะครับ
เปลี่ยนส่ง
แต้มสองต่อห้าตามหลังอยู่สามแต้มสำหรับขุนโจรนะครับ ตัดก่อนมานะครับ เอ็มไหลยัดตัวนะครับน้องบิว
เสียถือตะไคร้
โอ้โหนะครับลูกนี้ยัดตัวนะครับ เลือกที่จะเล่นหัวไปชนตา รู้สึกว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของแอดมินนะครับจะขาดขาดหายหายนะครับ ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับ
สองสามห้า
แต้มสามต่อห้านะครับ เจาะช่องกลางอู้หูลูกนี้นะครับเข้าช่องกลางนะครับรับหลุดสำหรับทางด้านของน้องเอ็มนะครับ ได้แต้มไล่บี้มาเป็นสี่ต่อห้าแต้มเดียวทันแล้วนะครับ
สี่ห้า
แต้มสี่ต่อห้านะครับ ดูว่าจะตามตีเสมอได้ไหมนะครับหยอดมาดีนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ยังรับนิ่งอยู่นะครับ
เปลี่ยนศพ ห้า สี่
แต้มยังอยู่ที่ห้าต่อสี่นะครับ เกมเสิร์ฟของฝั่งทบนะครับ บิวนะครับเสิร์ฟจี้ไปเอาช่องกลางพี่นก วิ่งไล่ป้อนลูกมาจากท้ายคอร์ดโอ้โห ยังได้นะครับ ยังไม่เสียแต้มนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับอืมตัดยอดดีนะครับเป็นแต้มเอานะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับขุนโจรมวยป่าบุรีรัมย์นะครับ นี่นะทางด้านของพี่นกนี่จะมีลูกเกมเสิร์ฟ ท็อปกับลูกตัดหยอดนะครับ
ห้าเท่า
แต้มห้าต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของพี่นกนะครับ เจาะมานี่นะครับเป็นแต้มจริงๆนะครับเสิร์ฟเอสลงนะครับ พลิกขึ้นนำเป็นหกต่อห้าแต้มนะครับ แต้มนะครับหกต่อห้าสำหรับขุนโจรนะครับ ตัดหยอดโอ้โหนะครับนี่นะครับจับจุดลำบากแล้วนะครับ เริ่มจะปวดเกมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับทางด้านของพี่นกนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นเจ็ดต่อห้าแต้มนะครับ
เปลี่ยนแดนครับเปลี่ยนแดน
ครึ่งทางของเกมแล้วนะครับขุนโจรมาอยู่ฝั่งนี้ส่วนทางทีมงานของทบไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ห้า
เกมต่อเนื่องเลยนะครับเป็นฝั่งทางขุนโจรได้เสิร์ฟนะครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อห้าแต้มนะครับ ช่องกลางทัดหัวเน็ตเป็นอีกหนึ่งแต้มโอ้โหนะครับเกมเสิร์ฟของพี่นกบุรีรัมย์นะครับ คมทีเดียวนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นแปดต่อห้าแล้วนะครับ แต้มนะครับแปดต่อห้านะครับ พี่นกนะครับฝานหยอดนะครับอ้าวรับเสียโอ้โหเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ หลุดยาวๆเลยนะครับสำหรับฝั่งทางทบนะครับ แต้มเก้าต่อห้านะครับขุนโจรได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ ดูนะฮะพี่นกจังหวะนี้จะหยอดเดือหยอดนะครับเอานะครับมีเป๋นิดนึงไหลเข้ามา เกือบจะหลุดอีกนะครับสำหรับทางด้านของน้องเอ็มนะครับ แต้มห้าต่อเก้านะครับเกมเสิร์ฟของฝั่งทบบ้างนะครับ
แต้มห้าต่อเก้า
น้องบิวนะครับเสิร์ฟมาหน้าซ้ายเอานะครับขยับแต้มจนได้นะครับเข้าหน้าซ้ายของพี่นกหลุดนะครับ ไล่มาเป็นหกต่อเก้าแต้มนะครับ แต้มหกต่อเก้า สามแต้มทันนะครับ
ลูกเอาไหม
เอาทัดหัวเน็ตมาเหมือนกันนะครับลูกนี้น้องก้อง ยกลากเล่นเองนะครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โหนะครับเกือบจะเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับคุณจนได้เสิร์ฟนะครับ
เตะไม่ได้ครับ แต้มเก้าต่อหกนะครับ
ไปแล้วบางนั้นหน้าซีดแล้วนั่น เออ
เจาะไปช่องกลางนะครับ เอ็มไหลมาสวยนะครับ
แม่เตะเต็ม
เปลี่ยนส่ง
แต้มหกต่อเก้านะครับ หมาช่องกลางเอานะครับขยับ นะครับ เกมเสิร์ฟเริ่มจะมาสลับทางด้านของน้องบิวนะครับ ไล่บี้มาเป็นเจ็ดต่อเก้า สองแต้มนะครับ ตามหลังนะครับ ก็ผลัดกันได้คนละม้วนนะครับ แต้มเจ็ดต่อเก้านะครับฝั่งทางทบได้เสิร์ฟโดยน้องบิวนะครับ หลังเท้ามาไปอีกหนึ่งแต้มเอานะครับขยับไล่บี้มานะครับ เหลือแต้มเดียวทันแล้วนะครับโดนตัดมาหน้าขวาสุดนะครับ แปดต่อเก้าแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับ เอาเหลี่ยมตกค้างก่อนนะครับ ลูกนี้ไหลไปสวยนะครับ เวอร์ลูกหน้าเน็ตได้นะครับ
เสียทีละพายได้แต้ม
เอ้า ยังไงเอ่ยโอ้โหนะครับทางด้านกรรมการบอกว่าครูก้องฟาวนะครับ ฟาวตาข่ายนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางทบ
เดินครับเดินเดินลงครับ
นะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับ
เดินครับ
เป็นเก้าต่อเก้าแล้วนะครับ
เท่า
แต้มเก้าเท่านะครับ เอานะฮะโอกาสพลิกขึ้นนำของฝั่งทบนะครับน้องบิว หลังเท้ามากระชอกเป็นแต้มนะครับพลิกขึ้นนำทันทีนะครับเป็นสิบต่อเก้าแล้วนะครับโอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหลังจากสกอร์ห่างนะครับ กลับมานำแล้วนะครับหลังจากตกเป็นฝ่ายตามหลังห้าต่อเก้าตอนนี้พลิกแซงเป็นสิบต่อเก้านะครับ แต้มนะครับสิบต่อเก้าฝั่งทางทบได้เสิร์ฟนะครับ หลังเท้ายาวๆลูกนี้
ออก
ออกหนังนะครับ
เปลี่ยนส่ง ออก
ท้ายเกมนะครับทางด้านของคุณจนไม่ป่าตามหลังอยู่เก้าต่อสิบนะครับ
เก้า สิบ
ฝานยอดนะครับโอ้โหก็ชอกกลับมาเอาละครับโอกาสตามตีเสมอฝั่งทางบุรีรัมย์เป็นแต้มนะครับตามตีเสมอจนได้นะครับสิบเท่านะครับ แต้มสิบเท่านะครับพี่นก ฝานหยดอุ้ยหยดดีนะครับแต่ว่ายังตักหลังเท้าได้ลูกห่าง ลูกนี้เตะของมาดีนะครับ เปลี่ยนมุมเสือบ้างนะครับสิบต่อสิบ ตัดหยอดคืนบ้างนะครับเอาพี่นกรับไหลมาคุกก้องได้ไหมโอ้โหยังได้นะครับพี่นกนะครับ นึกว่าจะหลุดไปแล้วนะครับ ขอให้มาหน้าเน็ตได้นะครับครูก้องก็ ทำดีนะครับ
เด่นใช้
แต้มยังอยู่ที่สิบต่อสิบนะครับพี่นกนะครับ
สามแต้มครับ จะไปไหนครับผมโอ้ยังอยู่ครับ
หลังเท้าโอ้โหยังอยู่นะครับเกี่ยวได้ไหลเข้ามาไม่เหลือนะครับ
โอ้ย
เปลี่ยนส่ง
แหม เสิร์ฟตะกร้อถ้าวางแม่นน่าจะกินกันนานครับผม
สิบต่อสิบนะครับ
มาดูครับผมตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ตึงเครียดทั้งสองฝ่าย
จ่อมาโอ้โหลูกตัวลูกนี้ลงนะครับ
ดี
เป็นแต้มนะครับเสิร์ฟเอสเลยนะครับ
บอลได้แต้ม
ขึ้นนำเป็นสิบเอ็ดต่อสิบนะครับ
ลูกนี้นะครับผมลูกเสิร์ฟจะทำงานหรือเปล่าทางของกองทัพบกเนี่ย
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ น้องบิวนะครับ ตักมาช่องกลาง น้องก้องนะครับยก
เจ้า ต้องครับผม
ยัง control อยู่นะครับ
เปลี่ยนส่ง
โอ้โหเกือบจะหลุดนะครับตักหลังเท้าไปหน้าเน็ตนะครับ
สิบต่อสิบเอ็ดครับ
แต้มสิบต่อสิบเอ็ดนะครับขุนจนได้เสิร์ฟโดยพี่นกนะครับ
จะมาหรือเปล่าทางด้านของขุนโจรมวยป่าแหม
ตัดยอดนะครับ ตรงนี้ไหลยัดตัวนิดนึงแต่ว่ายังเตะดีนะครับ
เจ้าบิวครับ
เปลี่ยนส่ง
ยำเช้าใช่ครับผมอามีครับ
แต้มนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบสลับทวนะครับ
สิบเอ็ดต่อสิบ
จะขึ้นแท่นได้ไหมนะครับ
มาดูทางด้านของเจ้าบิวครับ
ต้องดู ช็อตนี้นะครับเข้าช่องกลางหน้าซ้ายขู่ก้องต้องลากเล่น
โอ้โห ยังอยู่เจ้ากล้องครับแม่
โอ้โหไปคลองไปได้นะครับลูกต่ำแต่ว่าเตะซันแบ็คข้ามนะครับ
นี่นะครับผม บอย
เปลี่ยนเป็นทางด้านของครูก้องเสิร์ฟบ้างนะครับสิบต่อสิบเอ็ดครูก้อง
สิบต่อสิบเอ็ดครับผมอ้าว
ไปนะฮะลูกนี้หน้าเน็ตไหลกลับขึ้นมา
ยังอยู่ครับผมเจ้าบิวครับ โอ้โห
เตะหายเหมือนกันนะครับ
อ่า
เปลี่ยนส่ง สิบ
สิบเอ็ดต่อสิบนะครับทบได้เสิร์ฟนะครับ
ที่ไปจบอะไรไงเสือไปด้วยหัวเราะไปด้วยกินเหลืออะไรหรอ กินเหลือนี่ อ้าว
ตัดหย่อนมานะครับโอ้โหนะครับจังหวะนี้
เหลือสี่ตะ
ฟาวนะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับเสิร์ฟตัดหยอดน้ำหนักเบาพี่นกนี่รับปิ้นนะครับ
เป็นทางด้านของเจ้าบิวครับผม
เสิร์ฟใส่น้ำหนักในแกรับสบายนะครับ ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ
ลูกนี้ เสิร์ฟมาครับผมลูกนี้ครับผมตัดทางด้านของพี่นกนะครับผม
สิบสองต่อสิบแต้มนะครับ บอกพี่นกเสิร์ฟแปรโยงหลังบิวนะครับ
ถือว่านะครับผมขยับไปเอาลูกเสิร์ฟนี่ทางด้านของพี่นกนี่แตกครับ
โอ้โหนะครับ ตอนนี้นะครับโอกาสปิดเกมครั้งแรกของฝั่งทบนะครับ
เสิร์ฟเข้ามาเนี่ยเจ้ากล้องนี่ เหลือเกียร์ติดแล้วฟาวครับ
ดูว่าจะปิดเกมลงไหมนะครับจะได้เสิร์ฟหรือเปล่าสำหรับฝั่งทางขุนโจรมวยป่านะครับต้องล็อกร้อยเท่านั้นนะครับ
พี่ ล็อกได้หรือเปล่าครับ
เกม
เสียงเหมือนอ่านสวนราชเลยนะครับ
ได้เกม สิบสอง
ไม่ใช่นะครับ
สิบ
สิบสองต่อสิบเกมแต้มเดียวเกมนะครับ เจาะมาหาพี่นกเอาเกมเลยนะครับโอ้โหนะครับอุตส่าห์ล็อกมาตั้งนานแตกสองแต้มรวดนะครับ
นี่แหละครับผมชัยชนะเป็นทางด้านของกองทัพบกครับผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
เป็นฝั่งทางทบเอาชนะไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบแต้มนะครับคู่เอกก็ชนะคู่รองก็ชนะนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับถ้าพลาดเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube
จบแล้วสำหรับรองคู่เอก
ตะกร้อชิดภูพานตะกร้อไฟเตอร์นะครับขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ
ในรายการนะก็ ผลเกมการแข่งขันก็เป็นชัยชนะของน้อง